คุยแกเนี่ยโอ๊ย เนี่ยถ้าฉันไม่เดินมาเองนี่ก็คือไม่มีใครจะไปตามฉันเลยใช่ไหมนี่พวกเธอกะจะไม่เรียนกันเลยใช่ไหมเนี่ยวิชาเนี้ยครูส่งสมองครูได้ไงวะ สั่งไม่ไปตามเลยเนี่ยพัดไปเลยไม่ต้องกินข้าวกลางวัน หิวแล้วอาจารย์หิวไม่ต้องบ่น ดีนะไอเด็กพวกนี้เนี่ย ละเลยหน่อยไม่ได้เลย อ่ะตรงนี้เป็นไฮไลท์นะออกสอบออกสอบจดไว้เลยจดไว้ ข้อสอบข้อสอบ จดจดจดอ่ะเดี๋ยวตั้งใจดูนะ นี่เป็นเสื้อแม็กสกรีนเต็มตัวเอกลักษณ์ของคาบาโลนเสื้อเนื้อผ้าดีเวอร์แถมมีให้เลือก S M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เหมือนเดิม เสื้อดำรุ่นคลาสสิกของคาบาโลนใส่ในวันสบายๆเท่ๆกับกางเกงสักหนึ่งตัวหรือจะใส่ไปเที่ยวออกงานได้บอกเลยว่าเนื้อผ้าใส่สบายสุดๆอู้ลายดีมากเลยลายดีมากลายดีมากต่อกันด้วยเสื้อมัดกัดรุ่นนิยมนะบอกเลยว่าอันเนี้ยสวยมากเป็นลายมัดกัดทั้งตัวแบบนี้แถมสกรีนลายสวยเท่ๆแบบนี้ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเนื้อผ้าใส่สบายเหมือนเดิมเสื้อมัดกัดสะบัดรุ่นใหม่บอกเลยว่าลายนี้เท่มากเฮ้ยออกไหมออกไหมออกไหม ที่อื่นไม่มีนะจ๊ะมีแค่ที่คาบาโลนเท่านั้นทั้งจดยางสีรุ่นใหม่ของคาบาโลนเออคุณครูคะแล้วสอบที่ไหนล่ะคะแล้วก็สอบทางออนไลน์เท่านั้นนะที่นี่เลย เลิกขับเลิกขับ เด็กพวกนี้เนี่ยแล้วก็ไปสอบให้ตรงเวลาด้วยนะพรีเมียมแบบเนี้ย ต้องคาบาโลนเท่านั้น นี่อาจารย์แอบจิกเองอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยขอแล้วกัน